สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าอัลมายาซะบินฮามัดอัลธานีเจ้าหญิงแห่งกาตาร์ค่ะ ถูกขโมยกระเป๋าหรูแบรนด์ แอร์เมส จำนวน สิบเอ็ด ใบ ระหว่างนั่งรถไฟความเร็วสูงจากเมืองนิสมายังกรุงปารีสเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ ตามรายงานของสื่อในฝรั่งเศสระบุว่านอกจากกระเป๋าที่มีมูลค่าสูงแล้ว ภายในยังมีของส่วนตัวที่มีมูลค่าสูง ไม่ว่าจะเป็นนาฬิกาและเครื่องประดับมูลค่าหลายล้านดอลลาร์ ทางนี้หลังเกิดเหตุดังกล่าวค่ะ รถไฟได้หยุดเดินรถเป็นเวลา ยี่สิบ นาทีที่สถานีตูลอง แต่ก็ไม่สามารถจับคนร้ายได้และหาของมีค่าไม่เจอ และมูลค่าความเสียหายไม่ทราบแน่ชัดค่ะ ด้านบริษัทการรถไฟแห่งชาติฝรั่งเศส หรือ SNCF ไม่แสดงความคิดเห็นใดๆต่อเรื่องนี้ค่ะ รวมถึงจะไม่รับผิดชอบในกรณีที่สัมภาระสูญหายหรือถูกขโมย เนื่องจากเป็นความรับผิดชอบของผู้โดยสารในการดูแลสัมภาระของตัวเอง และปฏิเสธที่จะให้ตัวเลขเกี่ยวกับสถิติการขโมยสัมภาระบนรถไฟอีกด้วยค่ะ